ประตูชัย หรืออนุสาวรีย์ สัญลักษณ์ของนครเวียงจันทน์ ตั้งอยู่บนถนนล้านช้าง เป็นอนุสรณ์ที่ระลึกถึงวีรชนผู้ร่วมรบในการประกาศเอกราชจากประเทศฝรั่งเศส มีการตกแต่งด้วยรูปปั้นของกินรี และสัตว์ในตำนานความเชื่อของศาสนาพุทธ โดยรอบของประตูชัยถูกตกแต่งด้วยสวนอันสวยงาม ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญแก่การถ่ายรูปสวยๆ ของนักท่องเที่ยว ให้ได้เป็นหลักฐานของการได้มาเยือนที่นครเวียงจันทน์ หอพระแก้วเป็นสถานที่ที่เคยประดิษฐานพระแก้วมรกต แต่ปัจจุบันเหลือเพียงพระแท่นที่ประดิษฐาน และก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในเชิงประวัติศาสตร์ของเวียงจันทน์ พระธาตุหลวงหรือพระเจดีย์โลกจุฬามณี เป็นปูชนียสถานอันสำคัญที่มีความสวยงามที่สุดในลาว ซึ่งเปรียบเสมือนศูนย์รวมจิตใจของชาวลาวทั้งประเทศ ซึ่งมีสีเหลืองทองอร่าม